สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในวันนี้ มาดูในส่วนของทิศทางราคามันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมหลายๆท่านติดตามข่าวคราวราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ก็จะเห็นว่า ราคานะครับตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว ราคาร่วงลงมาหนักนะครับบางโรงแป้งร่วงลงมาถึง20 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับหลังจากที่เปิดมาในช่วง หลังหยุดตรุษจีนราคาขยับขึ้น 5-10 ตังค์นะครับแต่พอหลังจากนั้นนะครับพอช่วงปลายสัปดาห์แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงสัปดาห์นี้ ราคาร่วงลงต่อเนื่องนะครับในส่วนของมันสำปะหลัง ทำไมราคาร่วงนะครับแล้วก็ทิศทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจล้นไร่นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ซองหนึ่งปกติ490 บาทเราไม่ขายเราขาย399 บาทเป็นการสัมมนาคุณในส่วนของ FC ที่ติดตามส.เกษตรวันหยุดนะครับสามารถที่จะสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าโทรสั่งซื้อจากเบอร์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ ช่วงนี้ ใน คอมเมนต์ของ ช่องส.เกษตรวันหยุดจะมีกลุ่ม user นะครับที่เป็นพวกเว็บพนันเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แนะนำให้เล่นพนันนะครับทาง YouTube ส.เกษตรวันหยุดช่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างไรนะครับก็พยายามที่จะ หาวิธีการที่จะเอาออกนะครับก็เอาออกก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในช่วงนี้ สาเหตุที่มันลงแรงเพราะว่าเป็นช่วง High Season นะครับต้องเรียกว่าเป็นช่วงพีคสุดนะครับเป็นช่วงจุดพีคของมันสำปะหลังนะครับหลายๆท่านเร่งระบายมันออกนะครับทำให้ส่งผลให้ในช่วงนี้ มันไปติดอยู่ที่โรงแป้งเป็นจำนวนมากนะครับโรงแป้งหลายๆโรงก็ปิดรับคิวรถเร็วขึ้นนะครับบางโรงแป้งรับคิวแค่9โมงนะครับ9โมงเช้า9นาฬิกาบางโรงแป้งก็รับคิวแค่เที่ยงนะครับนั่นก็หมายความว่ามีมันไปล้นอยู่ที่โรงแป้งแล้วก็มีหลายๆลานนะครับที่ปล่อยให้ตักหน้าลานนะครับแสดงให้เห็นว่ามันออกเยอะจริงๆช่วงนี้นะครับ ภาพรวมราคาโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลังหรือว่ามันเส้นนะครับก็ราคายังไม่ได้ลงนะครับยังมีทิศทางที่ยังนิ่งอยู่ในขณะที่บางพื้นที่มันเส้นก็จะขยับขึ้นด้วยซ้ำนะครับตรงกันข้าม ในส่วนของหัวมันสดกับลงเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็แนะนำให้ชะลอขุดนะครับชะลอขุดรัฐบาลนะครับตรงนี้เป็นคำแนะนำจากรัฐบาลเลยทีเดียวนะครับให้ชะลอขุดนะครับแล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะมาบ่นว่าชะลอขุดแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้นะครับ รัฐบาลก็มีมาตรการในการช่วยเหลือนะครับคราวที่แล้วได้นำเสนอไปแล้วก็คือในเรื่องของการ ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับจากธกส.นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในการกู้ครัวเรือนละไม่เกิน 50,000 บาทนะครับก็คือใช้สิทธิ์ไร่มันสำปะหลังที่ขึ้นทะเบียนกับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็เขาให้ไร่ละ 2,500 นะครับในการกู้ยืมเงินมาใช้ก่อน ครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน20ไร่นะครับหรือว่าสูงสุด 50,000 บาทนะครับดอกเบี้ยร้อยละ 1ต่อปีนะครับสามารถยื่นกู้ได้ที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่31มีนาคมนะครับ มีระยะเวลาในการกู้ 6 เดือนนะครับก็เป็นการชะลอนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มันออกมาเยอะนะครับแต่ถ้ามาอัปเดตราคาจากสมาคมโรงงาน มันสำปะหลังไทยในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นชัดเจนว่าราคาหลายพื้นที่ขยับลงนะครับขยับลงมาหลายวันแล้วนะครับ ในส่วนของชลบุรีอยู่ที่บาท95ถึง2บาท20นะครับ ระยอง2บาท5สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับฉะเชิงเทรา2บาท35สตางค์ต่อกิโลกรัมสระแก้วลงแรงนะครับ2บาทถึง2บาท10สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็นครราชสีมาก็ลงนะครับ1บาท95ถึง2บาท55สตางค์ต่อกิโลกรัม กาฬสินธุ์2บาท25ถึง2บาท40นะครับ ร้อยเอ็ด2บาท45สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในขณะที่ขอนแก่นมหาสารคามลงแรงนะครับ2บาท15ถึง2บาท45สตางค์ต่อกิโลกรัม แล้วก็ขอนแก่นอยู่ที่2บาท40นะครับลงเหมือนกันอุดรธานีตอนนี้ลงหนักแล้วนะครับเหลือแค่2บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนของอุดรธานี ในขณะที่กากแห้งราคายังนิ่งอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรี2บาท40ถึง2บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัมโคราช2บาท40ถึง2บาท50นะครับสระบุรี2บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในขณะที่มันเส้นนะครับเกรดโรงงานอาหารสัตว์ ยังอยู่ที่6บาทถึง6บาท20นะครับคงที่มันเม็ด6บาท10กากแห้ง3บาท20ถึง3บาท40สตางค์ต่อกิโลกรัมข้าวโพด10บาท50ถึง10บาท85นะครับ ราคาแป้งมันสำปะหลังยังคงที่นะครับในประเทศ14บาทต่อกิโลกรัม ราคาส่งออกนะครับต่างประเทศ430เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ตรงนี้แสดงให้เห็นนะครับว่าราคาขยับลงนะครับ คือมีเหตุผลเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการส่งออกราคาก็ยังนิ่งอยู่เหตุผลตรงนี้ก็คือเป็นการขึ้นลงตามระยะสั้นนะครับรอบระยะสั้น หมายความว่าช่วงไหนที่มันออกเยอะโรงแป้งติดเยอะนะครับก็จะขึ้นก็จะลงราคานะครับเพื่อที่จะชะลอให้พี่น้องส่งสัญญาณให้พี่น้องเกษตรกรชะลอการขุด แต่ธรรมชาตินะครับโดยภาพรวมพี่น้องเกษตรกรเวลาขุดแล้วเนี่ยก็จะขุดเลยนะครับถึงเวลาขุดช่วงไหนก็ขุดนะครับ หลายๆท่านก็ บอกว่าให้รัฐบาลช่วยรัฐบาลก็ช่วยได้ในเรื่องของการได้ไปกู้นะครับไม่ไปกู้หนี้ยืมสินนะครับแล้วก็ช่วยชดเชยดอกเบี้ยให้ในราคาต่ำนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ลงแรงนะครับแนะว่าชะลอขุดชะลอได้ชะลอไปก่อนนะครับ ถ้าชะลอไม่ได้ก็ต้องขุดนะครับก็ต้องทนขายในราคานี้ในขณะที่ราคา แป้งขออภัยนะครับราคามันเส้นเนี่ยมีขยับขึ้นสลับนิ่งนะครับ ชลบุรีนะครับ5บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัม เนินหิน5บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัมบางประกงราคาขยับขึ้นนะครับ5บาท75สตางค์ต่อกิโลกรัม บางไทร5บาท45ถึง5บาท70สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ นครหลวง5บาท40ถึง5บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัม ท่าเรือนะครับ5บาท50ถึง5บาท55สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อำเภอเมืองอ่างทอง5บาท55สตางค์ต่อกิโลกรัม ลพบุรีนะครับ5บาท40สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็สระแก้ว5บาท40สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ข้อมูลตลาดจีนนะครับราคาของตลาดจีนอยู่ที่ 1,850 ถึง 1,870 หยวนต่อตันนะครับราคามันเส้นนะครับข้อมูลตลาดไทยมันเส้น 180 ถึง 190 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันราคาคงที่นะครับ แป้งมันสำปะหลังอยู่ที่ 380 ถึง 410 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับตลาดเวียดนามมันเส้นนะครับอยู่ที่ 195 ถึง 200 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แป้งมันอยู่ที่ 345 ถึง 370 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ จะเห็นว่าราคาตลาดเวียดนามไม่ต่ำกว่าไทยนะครับราคายังต่ำกว่าไทยแต่ว่ามันเส้นนี่ ราคาสูงกว่าไทยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าคิดนะครับในส่วนของประเด็นตรงนี้เพราะฉะนั้นภาพรวมตรงนี้ก็คือที่มันลงแรงเนื่องจากในส่วนของมันออกเยอะนะครับ แล้วก็รัฐก็เน้นให้ชะลอการขุดนะครับและชะลอขุดแล้วก็ มีปล่อยกู้จากธกส.ให้ดอกเบี้ยต่ำนะครับดอกเบี้ยในราคาที่ต่ำก็เป็นข้อมูลนะครับที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้ราคาน่าจะร่วงแรงนะครับน่าจะยังไม่ถึง จุดต่ำนะครับตอนนี้อาจจะลงอีกนะครับแต่ก็เป็นการขึ้นลงตามรอบระยะสั้นนะครับมันออกเยอะก็ลงนะครับพอมันขาดแคลนก็ขึ้นนะครับเป็นไปตามกลไกการตลาดระยะสั้นนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ